โอเควันนี้อยู่กับผม12 ทามนั่นเองนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวอะไรกันนะสวนสนุก อะไรนะผมลืมอ่ะ มีชื่อว่าสวนสนุกโอเควันนี้อยู่กับผม12 ทามนั่นเองนี่เราจะมาชื่อ map ว่า ปลา อะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะ แต่ ก็เป็นสวนสนุกอะไรสักอย่างที่ผมลืมชื่อมันไปแล้วนะโอเคอยู่กับผม12 ทางนั่นเองไม่ได้อยู่กับใครไกลนะทุย โอเคครับสวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมตนาโดนั่นเองนะครับแค่เอา skin 12 ทางมาเล่นกันนั่นเอง ใครอยากให้ผมแจก skin 12 ทางไปค้นหาไลน์ผมไม่เจอมาก่อนนะครับ <laughs> แจกในไลน์เท่านั้น ไปหาชื่อไลน์ว่า Tornado Channel เอาแล้วกันนะเป็นภาษาไทยนะก็ใครอยากให้ผมแจก skin 12 ทางก็ ไปหาชื่อไลน์เอา Tornado Channel ชื่อไลน์ประมาณนี้อ่ะ ก็12ทางนั่นเองนะเดี๋ยวผมอาจจะแจกก็ได้นะใครอยากรู้ผมแจกไปแล้วล่ะไปหาชื่อไลน์เอาเองนะ โอเคไหม ก็ผมมีได้ skin เยอะแยะ มากมายแก่กองก็12ทางวันนี้ก็จะเอามาใช้นั่นเองนะโอเค เริ่มไปดูกันเลย โอเคเนี่ย โอเคได้เงินชำระเงินใช่ไหม โอเคโอเคโอเคเยอะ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  ฟันแลนด์นั่นเองนะเราอยู่กับ map ฟันแลนด์ แค่นี้ไม่พอหรอกโอเค ก็อะไรอะ โอเคเราได้บัตรแล้วนะ โอเควันนี้อยู่กับผมในฟันแลนด์นั่นเองนะก็ฟันแลนด์ก็เป็น map ที่น่าสนุกอยู่ไม่ร้อยเลยนะก็สำหรับฟันแลนด์นะ เราก็จะไปเล่นอะไรกันก่อนดีนะ ก็จะลองไปเล่นไอหัวใจนี่ดูนะก็ไม่เคยมาเล่นนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฟันแลนด์มันจะสนุกกันไหนก็เชียวก็ฟันแลนด์นะ ไหนดูที่ฟันแลนด์มันจะสนุกแค่ไหนกันเชียวโอ้โหนู่นเหมือนจะไปสวนน้ำด้วยนะเนี่ย ไม่ใช่สวนน้ำนี่มันคือที่ให้น้ำป่ะ เฮ้ยที่นี่น่าสนุกนะ อุ้ยอันนี้น่าสนุกกว่าอีก นี่ไงทางเข้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย กระตุก ก็น่าจะบวกกับที่ผมเอา skin พี่12ทามาเล่นนะ ก็ไม่ใช่ skin ผมเองอะนะก็ทุดด้วย ก็ขอลอง skin 12ทามาเล่นหน่อยแล้วกันนะ ก็คงจะไม่มีใครว่าผมใช่ไหม อันนี้อะไร ว้าว ขึ้นมาดิ แล้วปุ่มเนี่ย โอเค โอเคก็ใช้ยากดี <laughs> เออมันก็ใช้ยากดีเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันจะใช้ยากไปไหน ไม่วันนี้เรามันเล่นสนามนะ เอาเรือมาเลย จึ๊บ จึ๊บเอาไปเลย1 บาทฟึบ ถือว่าจ่ายตังค์แล้วนะ <laughs> เรือ แล้วก็ทำการ โอ้ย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  What is that? เฮ้ย What? เอาเป็นว่าเราก็ทำการขุดแม่งเลย ก็มันพังขนาดนี้แล้วนะ ช่างแม่งมันไปเถอะ เอ้ยมึงจะพังแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะ ไอ้เป็นมึงอะ โอเคเราก็จะการไม่ต้องใส่เรือหรอก เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวเอื้อเอื้อเอื้อโอเครอบนี้ผมต้องการเรือจริงๆนะ ไม่น่าเลย แม่งอันตราย อันตราย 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 โอ้โอ้โอ้เออ จุ๊บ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 ร้อนร้อนร้อน โอเคถือว่ามันห่วยแตกมากๆเลยนะ หรือไม่ผมก็เล่นไม่เป็นเองแต่นะ โอเค เราไปเล่นอย่างอื่นกันเถอะดีวะ อันนี้ไม่สนุกอ่ะ เอ๊ะมีอันไหนน่าสนุก ใช่สไลเดอร์น้ำของจริงมันต้องอันนี้ หรือว่าเราไม่เล่นไฟแล้วดีกว่านะเราก็ไม่เล่นอะไรเกี่ยวกับเรือด้วยดีกว่า เอ๊ะแต่เสาเอเมโลนี่มันคืออะไรเอเมโลเนี่ย ฟันแลนอย่างงั้นเหรอ เอาอีกแล้วหาแต่เข้าไม่เจออีกแล้ว โอ๊ยโอ๊ยไม่ต้องมาเลยพี่นี่ เอ้ย เอ้ยโอ้โหเกือบไปเหี้ย ผมน่าจะปรับเป็น game mode 0นะ แต่ดูดิ ไม่น่าจะรองรับจาก Bedrock มั้งเนี่ยก็สวยเวอร์แล้วเนี่ย ก็ไม่เห็นได้เลยนี่ค้าง game mode 1เลย ว่าช่างมัน เอ้ยสกายแกล็กซี่หยุด เอ๊ะอะไรไปทุบอะไรไปวะ อี มันเอาอีกแล้ว ทุบอีกแล้ว ผมรู้นี่ map เวอร์ชันเก่าก็ใส่ resource pack มาให้มันดูเก่าหน่อยนะ จะให้มันดูใหม่ก็ไม่ได้ด้วยอะดิ แล้วนี่ก็ resource pack เวอร์ชันเก่ามาเนี่ย แล้วมันก็ชอบเวอร์ชันเก่า แต่เวอร์ชันมันก็ไม่ได้แย่นะ ถึงผมจะชอบเวอร์ชันเก่าก็ได้แต่เวอร์ชันใหม่ก็ไม่ได้เดี๋ยวว้าวว้าวว้าวเอ้ย เอ้ยเอาจริงดิฟันแลนด์มันก็สนุกใช้ได้นะ ถ้าไม่นับเรื่อง bug ของ resource pack นะ ก็คือห้ามหันอุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัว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  มึงจะเก่งไปไหนเนี่ยคนตาม map โอ้โห360องศาเลยไหมล่ะ อะไรวะอะไรวะโอ้ยมึนมึนมึนหัวมึนหัวเอ๊ะทางไหนอะเอ้ย360องศาของจริงแล้วอันเนี้ย โอเคน่ากลัว น่ากลัวไม่ได้รีว นี่ก็ไม่ต้องถามว่าคืออะไรนะมันก็คือรถไฟผีสิง พาเข้าไปดูแค่นั้นโธ่ แต่ขี้เกียจเอารถไฟไปอะเนี่ยเดี๋ยวก็แค่ผีส่งผีสิงโง่ๆเนี่ย ที่มีลาวา ทีนี้เป็นแบบออก Nether นิดนึงนะมันก็ออกแนว Nether หน่อยอะ แบบหนึ่ง ปิดเสียงเลยไป มันก็ออกแนว Nether หน่อยอะนะ ก็ ใช่มันก็ออกแนว Nether จริงๆอะมันก็ขึ้น Nether ปะวะ เอ๊ะเครื่องเล่นที่มันสูงสูงอุ้ย เฮ้ย เฮ้ยโคตรสูง โอ้มึงจะสูงโคตรเลย โอเคเล่นอันนี้แหละ สูงจัดสูงดีสูงได้ โดนใจ โดนใจเสีย เคยเล่นอันนี้แหละ สูงได้สูงดีสูงได้ สูงโดนใจเสีย What is this ไออันนี้ล่ะ What is this What is this What's that กดปุ่ม แป๊บหนึ่ง เพื่อความให้คนไม่มืด และความที่ผมกลัวด้วยนะ เอา night vision มาดิ โอเค แม่งจะให้ตกไปตายกันชัดๆอ่ะ นี่ฉลาด เขาวงกงกงกงู ด่าขนาดนี้กูไม่เล่นแล้ว กูบินไปแล้ว กูบินแล้วบินไม่อยู่แล้วบินไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วที่แบบนี้ เผื่อใครเอาแบบนี้ไปเล่นนะ เดี๋ยวทางขึ้นอยู่ไหนวะ เพื่อความโชคดี และความชั่วร้ายด้วย ไหนดูดิมันจะออกไง เครื่องเล่นอันนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับ รถไฟที่ผมกำลังจะไปเล่นเลย จริงๆ ใส่ทางเข้ามันอยู่ตรงไหนวะ เอาเป็นว่า ทาง คิดเจอขึ้น เดี๋ยว ปุ่มก็มีไม่ใช้ปุ่มก็มีไม่ใช้โอเค ก็สนุกอยู่เหมือนกัน แต่ที่กลัวก็คือแม่งจะลงไปทำเพื่ออะไร เฮ้ย เอ็งมาได้ไง What? เอ็งมาได้ไง ใครไม่อยากให้ผม skin 12 ทางมาเล่นแบบนี้ก็คอมเมนต์ด้วยนะ ส่วนใครอยากให้เอามาเล่นอีกก็กดไลค์ด้วย ส่วนใครอยากให้แท็กเกอร์มาเล่นก็เอาไป ส่วนใครอยากให้เอาวิเว็บคงไซโคนสกายกาแล็กซี่มาเล่นก็พูดคอมเมนต์มา โอเคนะ win-win กันทั้งสองฝ่ายนะ โอเคไหม win-win สูงสูงแบบนี้เลยครับมันสูงไง เออ แต่เวลาเสียวมันก็ต้องลงนั่นแหละ <laughs> ลาง speed แม่งเยอะสัตว์โอ้คลิปนี้ผมจะไม่ค่อยจะพูดคำหยาบพูดไม่ค่อยพูดคำหยาบอยู่แล้วนี่โอเคใครใครไปเรียนแล้วมาคอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์มานะ ขอลองแหละคอมเมนต์มาหน่อย รถไฟแม่งอืดอะ <laughs> รถไฟมันอืดจัดจัดเลย จากบางไหนฝ่ามึงจะขึ้นไปได้เฮ้ยทำพังไม่พอต้องมาซ่อมอีกโทษชีวิตเออไหนไหนรางก็พังแล้ว <laughs> ก็คนนายขี้โกงอ่ะครับ แต่พูดจริงนะ อันนี้มันสูงใจ โอเคขึ้นมาประมาณนี้น่าจะดีเนี่ย มันไม่โกงเกินไปไง ถ้าโกงระดับ โอ้โห ไม่ต้องเล่นกันแล้วอะถ้าโกงขนาดนั้นนะแบบขึ้นไปบนสุดเลยมันก็ไม่ต้องเล่นกันแล้วอะ <laughs> ที่ผมปิดเสียงเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงนะเนี่ย แม่งก็แม่งได้ยินแต่เสียงรถไฟเลยอะให้ผมเงียบแล้วก็เปิดเสียงซะผมจะเงียบเหมือนกัน แล้วก็ปล่อยให้รถไฟมันจัดการตัวเองไปเดี๋ยว โอเคช่างแม่งอะโอเคปิดเสียงเหมือนเดิม เสียงดังไหมอ่ะโอเคกลับมาปิดเสียง จะพยายามในเครื่องเล่นให้ได้เยอะที่สุดแล้วกัน ตัดไปดีเอ้ยรถไฟแล้วเหรอ map นี้แม่งมีแต่รถไฟโอเค map นี้ไม่มี EP 2นะเล่นได้แค่นี้แหละเบื่อแล้วเหนื่อยเร็ว ฟันแลนด์ map นี้มีชื่อว่าฟันแลนด์ ใครอยากได้ map นี้นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะบอม12 ทางบ๊ายบายทอร์นาโดต่างหาก <laughs> เออมุก12 ทางมันก็สนุกดีบ๊ายบายครับ